ค่ะก็กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านเนาะค่ะ ทางเบิกทรัพย์ พญานาคนะคะ มื้อนี้กะ ได้สายจาก FC โทรมานะคะเพิ่นว่า อยากรู้ตัวเลขแนวทางของเซียนขาชัยภูมิเพิ่นว่าค่ะ เซียนชัยภูมินี่กะ มีชื่อเสียงเรื่องของแนวทางนะคะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นกะมีความแม่นยำเนาะค่ะ อย่างงวดที่แล้วนี่กะ ต่องวดมาเน้นตัวเดียว9669ว่าซั่นต่องวดมา แล้วก็มาปล่อยเลขอาจารย์10คู่นะคะ ผลปรากฏว่าเลขของเพิ่นนี่มาเทิงบนเทิงล่างค่ะ เลขออก69กับ50นะคะ งวดที่แล้วก็เข้าค่ะพี่น้อง FC ก็ติดตามหลายท่านค่ะ เขามานี่ หลายงวดแล้วเลยค่ะ เพิ่นไปได้เลขสูตรของลุงมานะคะ บัดนี้ FC หลาย ๆ ท่านก็รอค่ะ หลังจากเลขเข้าเพิ่นก็รอ ก็เลยให้ ทางช่องนี้ติดตาม ว่าได้ตัวใดนะคะ เมื่อนี้ก็ได้ตัวเลขและแนวทางของเซียนขา ชัยภูมินะคะก็ขอบคุณสำหรับตัวเลขที่ส่งให้ทางช่องนะคะ ก็ดีใจน้ำพูดมีโชคมีลาภเด้อค่ะงวดที่แล้วค่ะ ก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อค่ะ แอดก็สิติดตามข่าวสารแนวทาง ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้ออกพรรษาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดกะ สิได้ไหว้ปู่ไหว้ย่านะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ปู่ย่าพญานาคค่ะ แอดก็อยู่ทางอุดรธานีนะคะ ค่ะขันอยู่ทางพี่ก็ นับถือปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาค่ะ แล้วก็นับถือองค์พญานาคทุกพระองค์ องค์เทพทุกๆพระองค์นะคะ ออกพรรษาก็สิได้ไหว้บวงสรวงค่ะ มื้อนี้ก็ ก่อนออกพรรษา FC ก็อยากได้โชคได้ลาภกันเนาะอยากมีโชคมีหมานมีโชคมีลาภกัน ก็เลยบ่พลาดที่จะเอามาฝากตอนค่ะ ถ้าถามว่าทางช่องมักตัวใดทางช่องบ่ทันมีตัวมักนะคะเด้อ แต่ว่ามีเลขของเซียนขาชัยภูมินะคะ เซียนขาชัยภูมิค่ะเพิ่นจะให้มาชุดนี้เป็น3ตัวกับ2ตัว ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอา อันใดพ่อคือก็จังซื้อค่ะ ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านค่ะ หลายๆท่านก็ ผู้มีโชคเพิ่นก็ไปซื้อโตมันถืกพอดีพี่น้องมักโตมันถืกพอดีค่ะ ค่ะโชคลาภก็เป็น เพียง แนวทางเด้อค่ะเด้อทางช่องเอามาฝาก ค่ะ FC อยากได้โชคอยากได้ลาภก็มีความเลื่อมใสศรัทธา ก็สามารถอธิษฐานจิตกับปู่กับย่าที่อยู่ด้านหลังของ เบิกทรัพย์พญานาคได้นะคะ ที่มาของเบิกทรัพย์พญานาคก็คือ องค์ปู่องค์ย่าล่ะค่ะ เบิกทรัพย์พญานาคสร้างบ้านหลังนี้แล้วก็ย้อนปู่ย่าประทานพรให้เพิ่นให้โชค ให้ลาภจน มีโชคจนเฮ็ดบ้านเสร็จเนาะ คือแอดก็อธิษฐานเอาว่าขอโชคขอลาภ อยากได้บ้าน อยากได้หอได้วังให้ปู่ให้ย่าได้อยู่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยประทานพร ถือเลขทุกงวดนะคะ9งวดติดนะคะ ค่ะมีช่วง นี่นะคะที่โชคลาภ ยังขัดยังเขินอยู่คือ บ่ทันได้ไปแก้ไปบนเพิ่นเนาะค่ะ ก็เลยยังขัดยังเขินอยู่จักหน่อยค่ะท่านผู้ชม ค่ะสิได้ไปแก้เพิ่นอยู่ดอกไว้ๆนี่ล่ะค่ะไปแก้ซะก่อน ค่ะ นี่คือความเชื่อส่วนบุคคล ค่ะก็ สิให้เบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะให้เบิ่งตัวเลขของเซียนขาชัยภูมิ ค่ะเลขเซียนขาเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องถ้ากันหลายอยู่งวดวันที่16 ตุลาคม 2565ค่ะท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อค่ะ มี245 940 447เลขล่างสิมี46 45 90 25ค่ะ งวดวันที่1ตุลาวันที่16 ตุลาคม 2565ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะถ้าชอบก็จังตามบ่มักกะผ่านค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับตัวเลขของเซียนขาจดไว้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ สิเป็นเลขหน้าลอตเตอรี่ก็ได้เลขท้ายลอตเตอรี่ก็ได้หรือว่า เฮาจะ ตัดเลนสองตัวก็ได้เด้อค่ะตัดเลนสองตัวนำลางเที่ยก็มาสองตัวเลขสามตัวก็ได้ อย่างเช่น24 45จังสี่เนาะ94จังสี่90 44 47จังสี่เฮาตัดไปตัดออกเล่นได้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้เฮามาตัดเอาเองเนาะสำหรับสามตัว สองตัวเพิ่นก็ เฮาก็เพิ่นเน้นมาล่างค่ะแต่ว่าเฮาก็ซื้อบนไว้แน่ คืองวดที่แล้วให้บนออกล่างสิให้ล่างออกบนก็มีค่ะ ก็ซื้อกันไว้เนาะบนล่างค่ะ จั่งใดก็ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ